หล่อจนทำให้พวกเธอเนี่ยอาจจะคลั่งรักอาจจะไปสู่การคลั่งน้ำตาได้นะคะพี่ก็ต้องคัดเขาทิ้งเหมือนกันค่ะนะพี่หวังดีนะคะ <laughs> ไอ้ผู้ชาย4คนนี้เนี่ยมันจะมีแค่คนเดียวเว้ยที่มันได้อยู่ต่อนะนี่พี่ดูจากรอยสักข้างหลังเขาแล้วเนี่ยโอ้โหแม่ง สักยันแบบว่าทำให้ผู้หญิงรักผู้หญิงหลงโอ้โหพี่ว่านี้มันเอาไปดีกว่ามันชอบทำของใส่ผู้หญิงนะคะ เข้ามาเลยค่ะ13893380นะคะเราจะมาทำกิจกรรม ชายขี้เหงากับสาวอกหักนะคะเข้ามาได้เลยค่ะไปเลยค่ะ ใครยังไม่ได้กดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ขอผู้ชายยืนตรงเส้นโค้งๆเลยผู้หญิงเนี่ยเธอมายืนเส้นตรงเลยฉันรู้อยู่แล้วว่าผู้ชายขี้เหงาเนี่ยมีน้อยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแต่ผู้หญิงที่อกหักนะเป็นผู้หญิงที่เพิ่งโดนทิ้งมาผู้หญิงไปยืนเลยค่ะยืนมาทางนี้ได้ค่ะเนี่ยต่อแถวมาทางนี้ได้เนี่ยถ้าแถวมันเกินมายืนนี้ได้นะคะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมกันแล้วนะคะกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมของวันวาเลนไทน์นะคะที่พี่มาจัดย้อนหลังให้นะคะทางด้านขวามือพี่เนี่ยก็จะเป็นผู้ชายที่ขี้เหงานะคะที่กำลังหาคู่อยู่ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่เพิ่งอกหัก หรือเพิ่งโดนทิ้งมานั่นเองนะคะเขาก็มาหาคู่เหมือนกันนะคะทุกคนผู้ชายขี้เหงาของเราเนี่ยมีแค่7คนว่ะชิบหายแล้วแล้วผู้หญิงที่เขาแบบว่าอยากจะแบบว่ามีคนอ้าวคืออะไรอ่ะคือผู้หญิงตรงนี้เนี่ยไม่ถูกใจเขาก็เลยเลือกที่จะตายทันทีนะโอ้โหผู้หญิงเยอะขนาดนี้แม่งไม่เอาสักคนหนึ่งนะเขาก็เลยกัดลิ้นตายเลยตอนนี้เหลือแค่1 2 3 4 5 6คนเท่านั้นค่ะผู้ชาย6คนนี้นะคะที่จะให้ผู้หญิง ที่อกหักทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นคนโหวตถ้าพี่ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยให้เธอไปยืนอยู่หน้าผู้ชายที่เธอชอบ 1 2 3ไปค่ะ
Okay.
และผู้ชายที่ ผู้หญิงที่กำลังเหงาเนี่ยเขาบอกว่าชอบมากที่สุดเลยนะคะก็คือ พ่อหนุ่มผมขาวคนนี้ค่ะโอ้โหสเปคผู้หญิงในห้องนี้เนี่ยก็คือแบบเป็นทรงเท่นะคะแล้วก็ใส่หูฟังแล้วก็ใส่ผ้าปิดปากด้วยนะคะแล้วก็ส่วนอันดับ2เนี่ยจะเป็นคนนี้นะคะที่ผู้หญิงชอบนี่ค่ะเป็นหนุ่มแบบว่าโอป้าโอป้าแนวคอเรียหน่อยนะคะปากนิดจมูกหน่อยใส่แว่นนะคะดูเนิร์ดๆอันนี้เป็นอันดับ3นะคะผู้ชายแบบแซ่บๆหน่อยถอดเสื้อนะแต่พี่อ่ะไม่ได้บอกนะคะว่าพี่อ่ะจะเก็บใครเอาไว้นะคะและแถวที่ยาวที่สุดนะคะแถวที่ยาวที่สุดเนี่ยก็คือผู้ชายคนนี้ค่ะเขาชื่อว่าอิทธิพลนะเขาเป็นหนุ่มขี้เหงาขี้เล่นนะแล้วเขาก็ชอบ หลอกฟันผู้หญิงด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาต้องโดนทำโทษอุ้ยขอโทษด้วยค่ะเธออยู่ใกล้เขานะคะพี่เลยมีความจำเป็นที่พี่ต้องคัดเขาออกค่ะเพราะว่าพี่ไม่อยากให้พวกเธอเสียใจอีกพี่หวังดีนะคะพี่ไม่อยากให้เธอโดนหลอกพี่ช่วยนะเว้ยพี่ไม่ได้จะทำร้ายความรู้สึกพวกเธอนะแต่พี่อะ ไม่อยากทำให้เธอเจ็บอีกถูกไหมเพราะว่าเธออกหักมาแล้วนี่ถูกปะและนี่ก็เหมือนกันค่ะพี่ดูทรงแล้วเนี่ยหน้าตาของเขาเนี่ยมันหล่อหล่อมากนะหล่อจนทำให้พวกเธอเนี่ยอาจจะคลั่งรักอาจจะไปสู่การคลั่งน้ำตาได้นะคะพี่ก็ต้องคัดเขาทิ้งเหมือนกันค่ะนะพี่หวังดีนะคะ <laughs> ไอ้ผู้ชาย4คนนี้เนี่ยมันจะมีแค่คนเดียวเว้ยที่มันได้อยู่ต่อนะนี่พี่ดูจากรอยสักข้างหลังเขาแล้วเนี่ยโอ้โหแม่ง สักยันแบบว่าทำให้ผู้หญิงรักผู้หญิงหลงโอ้โหพี่ว่านี่มันเอาไปดีกว่ามันชอบทำของใส่ผู้หญิงนะคะอุ๊ย อุ๊ยพี่ต้องขอรีบคัดแล้วค่ะและคนที่ได้อยู่ผู้หญิงเข้าไปด้านในเลยค่ะและคนที่ได้อยู่ต่อนะคะ2คนนี้นะคะ คนเสื้อแดงค่ะได้อยู่ต่อค่ะเดินเข้ามาในวงเลยค่ะขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะเข้ามาในวงเลยค่ะสำหรับใครที่โดนฆ่าตายเนี่ยพี่ก็ขอโทษด้วยนะคะมันอาจจะ เป็นความซวยที่พี่ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้เลยไอ้น้องชายเองมายืนตรงนี้เลยผู้ชายมายืนตรงนี้ค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาชื่อน้องไนท์น้องไนท์มายืนนี่ครับผู้หญิงยืนแถวตรงเป็นงูอ่ะผู้หญิงเราให้เขาคัดให้เขาเลือกค่ะแต่พี่จะเล่าประวัติเขาก่อนนะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยผู้ชายที่ขี้เหงามากนะคะเขาไปคบใครเนี่ยเขาโดนทิ้งหมดเลยเว้ยล่าสุดเนี่ยไปแอบชอบเพื่อนตัวเองแล้วสุดท้ายเนี่ยเพื่อนเขาก็อยู่ดีเนี่ยแอบชอบไปแอบชอบมาเนี่ยเพื่อนไปตั้งสถานะว่าคบกับอีกคนนึงสงสารมากๆเลยนะแอบชอบเขามาตั้งนานแต่สุดท้ายเนี่ยหมาคาบไปแดกนะคะโอ้น่าสงสารจังเลยอ่ะเอ็งรีบไปยิงผู้หญิงออก10คนเอ็งรีบยิงทิ้งเลย10คนเร็วๆจะเข้าวงแล้วคนไหนที่เอ็งคิดว่าไม่ใช่เอ็งไปยิงทิ้งเลย10คนเร็วๆเร็วรีบเลือกก่อนที่วงจะบีบด่วนเลยค่ะอีกแค่10วินาทีเท่านั้นเอ็งอย่าเลือกเยอะนะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเข้าวงมาค่ะเข้าวงมาค่ะคนที่เหลือเข้าวงมาค่ะ วิ่งมาด้วยยิงไปด้วยวิ่งมาเร็วๆโดนวงบีบแล้วเดี๋ยววิ่งไม่ทันมาค่ะมาค่ะมาตรงนี้เลยค่ะถนนสีเทาเนี่ยมาเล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 ยเอ็งยิงให้แค่เหลือ3คนเร็วเอ็งไม่ต้องเลือกเยอะแล้วนะคะเอ็งไม่ต้องดูหน้าตานะเอ็งก็ไม่ได้หล่ออะไรขนาดนั้นหรือเปล่าฮะเอ็งดูนิสัยดิ เอ็งดูที่ความจริงใจของเขาดิวะมาเลือกหน้าตาไม่ได้นะเว้ยเร็ว3โอ้ยเลือกช้าว่ะเร็วๆดี ยิงไป3คนสุดท้าย หยุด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 เอาปืนมาให้ค่ะมานี่เข้ามาในวงตอนนี้เนี่ยเหลือ3คนสุดท้ายนะคะจะมีผู้หญิงเพียงแค่คนเดียวที่ จะได้ไปรักกับเขานะยิงใจเย็นใจเย็นอ๋อเอ็งชอบผู้หญิงแต่งตัวเรียบร้อยใช่ไหม พี่ดูละเนี่ยเขาดูดิเขาเลือกคนที่แบบแต่งตัวแบบว่ามิดชิดมากเลยอะดูดิแล้วชอบ ดูทรงแล้วเนี่ยน้องเขาไม่ชอบเด็กชอบรุ่นพี่ไม่มีคนไหนเด็กเลยในเมื่อ มันเป็นคู่ของเองอ่ะพี่ก็ไม่อยากจะเป็นคนเลือกว่ะ เองไปคัดออกหนึ่งคนก่อนหนึ่งคนยิงทิ้งเลยไม่ต้องสงสารยิงทิ้งไปเลยเองจะเก็บไว้หมดเลยไม่ได้เว้ยความรักแม่งมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นหยุดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี้นะคะเหลือ2คนค่ะทุกคนคนแรกนะคะเป็นรุ่นพี่ชื่อมาลิค่ะเรียนเก่งมากนะเรียนเก่งมากๆเลยโดยเฉพาะภาษาอังกฤษพอที่จะสอนเองได้อะคนเนี้ยส่วนคนที่สองเนี่ยเก่งเหมือนกันแต่ว่าเก่งทางด้านกิจกรรมนะคะชื่อสุพัชชาค่ะเอาเดินเข้ามาในวงหน่อยค่ะรุ่นพี่มาลิกับรุ่นพี่สุพัชชาค่ะคุณดูว่าเขาจะเลือกใครคะน้องนายครับเองมานี่เองมานี่ครับคุณดูคิดว่าเขาจะเลือกใครเฮ้ยไปต่อยที่ดิ เบอร์1มาลิค่ะส่วนเบอร์2เนี่ยสุพัชชา เธอเก่งคนละแบบนะเองจะเลือกใครวะเองไปเลือกปะมีปืนปะเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่เองละ เลือกเองที่เองชอบอะเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องกิจกรรมเอาเฮ้ย เองเลือกรุ่นพี่มาลิเหรอโอ้โหเกินไปว่ะ จริงๆพี่ชอบคนขวามากกว่าเองแม่งใจร้ายว่ะยังไงก็ขอให้รักกันนานๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเขากันหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ไป ออกหมอก่อนแล้วเดี๋ยวเอง ตายทีละคนนะคนผู้ชายเนี่ยคุ้นๆนะแต่พี่บอกก่อนนะคะว่าเสียงจะต้องตรงเพศนะเฮ้ยดูจากชื่อแล้วเนี่ยกูผิดอะไรเนี่ยอาจจะเป็นผู้ชายได้นะ อ๋อแล้วแฮร์รี่พี่ยังไม่ได้ add เพื่อนเลยคือรีบตายไปไหนเนี่ย แฮร์รี่นี่ใช่คนที่เคยอยู่ clan พี่ปะ ชื่อคุ้นมากเลย ใช่ไหมอ๋อคือพี่ไม่ได้มาเล่นนานไงมันเลยย้ายไปอยู่ clan อื่นแล้วนะ อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ขอคุยกับผู้ชายก่อนนะสวัสดีครับแฮร์รี่ได้ยินพี่ปะ
ได้ยินครับ
เราใช่แฮร์รี่ที่เคยอยู่ clan พี่ปะ
ใช่ครับ
แล้วไหนเราลองบอกมาดิที่เราไปแอบชอบเพื่อนอะแล้วเพื่อนไม่รับรักอะเป็นไงบ้างครับเราร้องไห้กี่วันครับ
10 วัน
10 วันเลยเหรอแล้วตอนนี้เองยังชอบเพื่อนคนนั้นอยู่ปะคนที่ชื่อนั่นใช่ปะชื่อยูริอะใช่ไหมลูกครึ่งญี่ปุ่นอะ
ครับ
แล้วตอนนี้เองยังชอบเขาอยู่ปะ
นิดหน่อย
ยังชอบอยู่อีกเหรอเองทำใจเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ10 วันน่ะฮะแฮร์รี่เองพูดหน่อยดิ
ไม่รู้
อะไรนะแล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนคนนั้นน่ะเขากลับมาชอบเองอ่ะเองยังชอบเขาอยู่ปะหรือว่าเองไม่เอาแล้วเองตัดใจไปแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วถูกปะโอเค แล้วผู้หญิงคนที่เองเลือกเนี่ยทำไมเองถึงเลือกเขา
เออเดาเอา
เดาเอาได้ไงอันนี้มันคนรักเองเลยนะเองจะมาเลือกเพราะการเดาได้ไงเองชอบคนเรียนเก่งใช่ไหม
ใช่
เขาชื่ออะไรนะคนที่เองเลือกอ่ะ
เขาชื่อว่าอะไรจิตมุมุ
เขาชื่อมาเลคนนั้นน่ะเขาสวยไหมในสายตาเองอ่ะเองคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
น่าจะผู้หญิง
โอเคถ้าอย่างนั้น
ผู้หญิงค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อข้าวฟ่างค่ะ
ข้าวฟ่างทำไมหนูตั้งชื่อได้แมนมากเลยกูผิดอะไรมุมุคืออะไรคะชื่อนี้
เวลาหนูเข้าทีมไปหรือเล่นอะไรเงี้ยมันเจอแต่คนซ้ำศพอะ
หนูก็เลยตั้งชื่อว่ากูผิดอะไรถูกไหมทำไมมึงถึงต้องซ้ำศพกูตลอดเลยใช่ปะเรียนเก่งมากเลยพี่รู้จักประวัติเนี่ยคือหนูแบบว่าได้เกรด4หมดเลยอ่ะถูกปะโดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษอ่ะหนูแบบว่าคะแนนเยอะมากเลยนี่
อันนี้ก็เรื่องจริงนะคะ
อันหนูต้องซักประโยชน์หนูแล้วแหละที่หนูว่าถนัดอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะหนูลองแบบว่าแนะนำตัวหน่อยดิเอ้ย เราอยากจะพูดแนะนำตัวหรือว่าเราอยากจะพูดบอกรักเขาเป็นภาษาอังกฤษป่ะให้เลือกเอา
บอกรักดีกว่า
อ่ะบอกรักมา ผู้ชายคนนี้เขาชื่อแฮร์รี่ค่ะหนูบอกเขาได้เลยค่ะเป็นภาษาอังกฤษ
I love you Harry
เฮ้ I love you <laughs> มันง่ายไหม ไม่มีคำอื่นแล้วเหรอ
หนูคิดไม่ออก
หนูคิดไม่ออกใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นอะ
โอเคพี่ส่งให้แล้วนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมนะคะขอให้ทั้งคู่รักกันไปนานๆนะคะหนุ่มขี้เหงากับสาวอกหักโอเคขอบคุณนะคะทั้งคู่เลย